ในโลกที่เวทมนต์เป็นสิ่งมีชีวิต และมีเพียงผู้หญิงเท่านั้นที่สามารถครอบครองเวทมนต์ได้ โดยการทำบททดสอบที่เหล่าเวทมนต์ได้ท้าทายมา เมื่อทำสำเร็จก็จะได้เวทมนต์นั้นไปครอง แต่ก็มีเวทมนต์แห่งราชันที่มีชื่อว่าคิงอูโรโรที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเวทมนต์ที่แข็งแกร่งที่สุด นอกจากมันจะไม่ยอมรับเหล่าแม่มดยังไม่พอ มันยังทำร้ายมนุษย์ไปมากมาย คือมันเป็นเวทมนต์ที่เป็นศัตรูต่อมนุษยชาติอย่างแท้จริงทำให้เดสคารัสแม่มดแห่งหุบเหวลึก เธอคนนี้เป็นแม่มดที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคปัจจุบัน ก็ได้ตามล่าเพื่อปราบไอ้คิงอูโรโรเวทมนต์แห่งราชันเพราะตอนนี้มันเหิมเกริมละ หนึ่งพัน ปีที่ผ่านมาไม่มีแม่มดคนไหนเอาแม่งลงเลยตัวเนี้ย เพราะบททดสอบที่มันท้าทายไว้เพื่อที่จะได้เวทมนต์แห่งราชันมาครองนั่นก็คือ การทำลายหัวใจของมันเดสคารัสที่ตามล่ามันมานานตอนนี้เธอก็มีโอกาสที่จะเผด็จศึกอูโรโรมันได้แล้ว เพราะเธอก็ได้เอาดาบแทงไปที่หัวใจของมัน แต่สิ่งที่อูโรโรมันไม่ได้บอกและเป็นเหตุผลเดียวกันกับสาเหตุที่ไม่มีแม่มดคนไหนเอามันลงเลยในรอบพันปี นั่นก็เพราะไม่มีผู้หญิงคนไหนสามารถสร้างริ้วรอยให้กับหัวใจของมันได้ ต่อให้เป็นแม่มดที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคปัจจุบันตราบใดที่แม่มดยังเป็นผู้หญิงเนี่ยก็เอากูไม่ลงหรอก เพราะงั้นไม่มีวันที่เจ้าจะสำเร็จวิชาข้าได้หรอก <laughs> ฮ่าตายซะอีแม่มด แต่ก็มีเด็กหนุ่มโผล่มาและเขาก็รอวันที่จะได้ล่าอูโรโรมานานแล้ว ไอ้หนุ่มนี้ก็มีชื่อว่าอิจิ และเขาก็ถือคติที่ว่าตราบใดที่อีกฝ่ายยังไม่มุ่งจิตสังหารเขาก็จะไม่ทำอะไร เพราะตอนที่เขาเจออูโรโรครั้งแรกมันนอนพักอยู่ แต่เขาก็รู้ได้ทันทีว่ามันแข็งแกร่ง เขาก็เลยวางกับดักเตรียมไว้เผื่อมีโอกาสได้ล่าเพราะเขาจัดแน่นอนในตัวเนี้ย และตอนนี้อูโรโรมันก็ได้แสดงจิตสังหารต่อทั้งเดสคารัสและอิจิ ซึ่งมันก็ตรงกับเงื่อนไขของเขาที่จะเจือนมัน แถมตอนนี้ไอ้บักอูโรโรของเราเนี่ยมันก็ใช้พลังไปกับเดสคารัสจนหมด อิจิก็เลยจ้วงมันเลยไปที่หัวใจ แล้วก็ได้เวทมนต์ราชันของมันมาครอบครอง แต่เหตุการณ์นี้มันก็ไม่ได้จะเกิดขึ้นได้ง่ายๆ ถ้าไม่ใช่ปาฏิหาริย์เพราะโอกาสที่ผู้ชายจะได้เวทมนต์ไปครองเรียกได้ว่าเป็นไปไม่ได้ด้วยซ้ำแต่มันก็เกิดขึ้นแล้วกับอิจิผู้ถูกเรียกว่าเป็นแม่มดชายคนแรก ที่เขาจะทำให้วงการแม่มดสั่นสะเทือนกับการไล่ล่าเวทมนต์สุดแฟนตาซีกับมังงะเรื่องพ่อมดอิจิ